แม่พอตังค์แล้ววะ
เอาไปเฮ็ดหยังบักหลา
ไปเฮ็ดรายงานกับหมู่จักสามร้อย
ป๊าดเอาไปหยังหลายแท้ แม่จ่ายค่าไฟแล้ว
โอ้มันต้องขอเฮ็ดงานกับหมู่น่ะแหม
งานกลุ่มอยู่ใดล่ะ ไปเฮ็ดอยู่บ้านหมู่ใด
มันอีแหวน
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังบ้านหมู่ไกลแท้
ใกล้ๆนี่แค่สามโลนี่
แม่บ่มีดอก แม่บ่มีเงินแล้ว
ใส่ เจ้าอย่ามาตั๋วข่อยเห็นเจ้าจับอันนี้นะ
แม่บ่มีเงิน
เอามา อย่ามาตั๋วข่อย
แม่บ่มีเงิน
เอาเงินมาสิให้หรือไม่ให้
แม่บ่มีเงิน
เอามา
แม่บ่มีเงินลูก
สิไปเฮ็ดงาน
ลูกข้อยมันคือบอกยากบอกมึนแท้ บอกให้อยู่บ้านก็บ่อยู่
นี่กูมีหยังมาอวด แม่กูซื้อไอแพดมาให้ใหม่บ่ต้องมาใส่ตัวไปเติมแบบนี้แล้วนะ นี่มีปากกาเขียนพร้อม มึงล่ะสิได้งามใด
กูก็สิขอแม่คือกันนั่น
กล่องสวยนำ มามาถ่ายรูป
เออ
แม่นบ่
กัน
แม่ข่อยมีหยังสิขอ
ว่าจั่งใดลูกหลาฮะ
ข่อยมีหยังสิขอ
ขอหยังลูกหลา
ข้อยอยากได้ iPad
อิหยังล่ะเดี๋ยว iPad
แนวมันเป็นจั่งซี้นะแม่อันนี้เอาของหมู่ให้มาให้เบิ่งนี่แบบซี้อะ
โทรทัศน์บ่ลูก
iPad
คือจอใหญ่แท้ล่ะ
นี่ มันใช้งานได้นี่มันสะดวกสบายนี่มันมีปากกานำนี่นี่ ปัดขึ้นปัดนี่เห็นบ่
เด้เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ก็ได้อยู่ร้านค้าอันละห้าบาท
ห้าบาทจั่งใดสี่หมื่นถึกถึงนี่ขายเรือนซื้อได้เลย
แม่สิเอาเงินทางใดไปซื้อล่ะลูก
ขายเรือน ขายงัว ไปยืมหม้องใดก็ได้
แล้วเราสิเอาอยู่หม้องใด
ไปยืมกับผู้ใหญ่บ้านดิ แล้วปล่อยกู้ดิ
แม่บ่มีดอกลูก
เนี่ย
พ่อโตก็เพิ่งตายไป แม่สิหาเงินทางใดมาได้
หาได้
แม่หาบ่ได้ดอกลูกบ่ต้องเอาดอก
เอาสิเอา
มันแพงลูก เก็บเงินไว้ซื้อแนวอยากแนวกิน
ถูกอยู่นี่แค่สี่หมื่นเองนี่มันแค่สี่หมื่นนี่หมู่ยังซื้อยังงามเลยนี่
จดใส่สมุดก็ได้ลูกเล่มละห้าบาทก็คือเดะล่ะ บ่
แม่สิซื้อให้บ่
แม่บ่มีเงินดอกลูก
เอาซื้อให้แหน่บ่ได้ติ
บ่ได้ดอกลูก แม่บ่มีเงิน
อ้าวถ้าคันแม่บ่ซื้อให้ข้อยสิเผาเรือนเดะ
โตสิมาเผาเรือนได้จั่งใดแล้วโตสิไปอยู่ไสอยู่ป่าช้าติ
เออ อยากได้อะ แล้วคือบ่ซื้อให้อะ
บ่ได้ดอก
เอ้าสิซื้อให้ได้ดีบ่
แม่บ่ซื้อให้แม่บ่มีเงิน
อ้าวถ้าบ่ซื้อสิเผาเรือนเดะนี่ฮะ
อย่าเผาลูก อย่าหวังยากหลายแล้วต่อสิอยู่จังได้
เผาเลยนี่เผาอีหลีนี่บ่อีเหลนได้นี่บ่สิเผาเผาหัวเจ้าได้เลยเผาอีหลีนี่
คิดดีๆ ลูก แค่ iPad เครื่องเดียวสิแลกกับบ้านเจ้าของสติเดี๋ยวแม่พาไปกู้กับนั้นก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปกู้กับนั้นเทพให้ เดี๋ยวแม่สิพาไปยืมมืออื่นนี่ละ
อีหลีบ่
อีหลีเดี๋ยวแม่สิซื้อให้เซาเฮ็ดสาลูกเป็นเด็กดี
ได้
เก็บบ้านเฮาไว้อยู่เดี๋ยวแม่ไปขายงัวซื้อให้
บ่อีหลีติ
แม่บอกอีหลี มืออื่นเด้อแม่สิพาไป
โอเค สั่นพาไปซื้อน้ำหน่อยเด้อ
เออ กำนันเทพอยู่บ่จ้า เออ
ไปไงมาไหน
พอดีว่าฉันน่ะสิมายืมเงิน
ยืมไปทำอะไร
ไปซื้อ iPad ให้ลูก
บอกมันเท่าไรบาท
สี่หมื่น
บอกนี่ อันลูกหลานนี่ไปเอามา
อุ๊ย
เท่าไร
สามหมื่นจ้า
อืมสามหมื่น
ลูกมันตัวข่อย
จะเอาเท่าไร
สามหมื่นก็ได้จ้า
บอกสามหมื่นเนาะ
ดอกจักบาทจ้า
ฉันจะคิดร้อยละสามสิบจ้ะ
ร้อยละสามสิบคืนวันไหนได้เด้อ
อืม สิ้นเดือนเก็บ
อืม เดี๋ยวฉันน่ะ
อืม
จะไปขายงัวมาคืนเด้อ
จ้ะแต่ถ้าฉันหายลูกน้องไปทวงนะแกต้องออกมาคืนน่ะ
ได้จ้ะ
อืม นี่สามหมื่นเด้อ
ขอบคุณจ้าหวัดดีจ้ากำนันเทพ
สิ้นเดือนต้องได้นะ
จ้า
เดี๋ยวลูกน้องใส่กระทืบเด้อ
ได้จ้ะ
อืม จ้า
ห้องไหนใจได้ไหม
ลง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 แม่ไม่ได้ไอแพดนะ
สิเอาเครื่องไหนลูกลา มันแพงบ่
สวัสดีจ้า สนใจเครื่องไหนจ้า
อยากได้เครื่องนี้ไหมจักบาท
จักบาทจ้ะ
สามหมื่นจ้าเครื่องนี้ สนใจบ่ค่ะ
เอาอันนั้นเลยบ่ลูก
แม่นอยากได้อ่ะซื้อให้วะ
สิเอาเลยบ่
เอา
สามหมื่นจ้าแม่
นี่จ้ะสามหมื่น
ครบจ้า เครื่องนี้บ่จ้า
ครับ
เอา
ขอบใจเด้อลูกละ
จ้า ขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ มีงานฝังทองหลูนี่มีดีวะอย่าไปเบิ่งไม่พัชรีเด้ เอ้าเรามามืออื่นบ่แม่ขอตังค์เนี่ย
แม่บ่มีเงินลูก แม่น่ะ
แม่ อยากได้อ่ะ อยากสิไปเบิ่งไม่พัชรีอ่ะ
แม่เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเซาพนักกี่ศพแล้วลูก
แม่เอาตังค์มาตังค์มา
ลูก
ตังค์มา
อย่าไป แม่บ่มีเงินใส่แล้วลูก
สีไปเบิ้งสีไปจ่ายค่าอันนี้ค่าของงาน
เอาเงินแม่มา
มาหักเนี่ย
ไทบ้านเฮาน่ะ บอกก็ยาก บอกก็มึนใส่เฮ็ดหยังก็บ่ได้จักอย่าง สิไปเลาะนั่นเลาะนี่จักสิไปไสงึดหลายบอกให้อยู่เรือนซอยเฮ็ดงานซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่เฮ็ดแหน่สิไปไสอีกลูกบอกอะไรอีกกูบอกว่าให้มากลับมาเดี๋ยวนี้สิไปไสอีก
ไงบ่คันอยู่บ้านบ่
เอ
กำนันเห็นมาทวงตังค์
อ เออ ว่าจังได
ฮอดกำหนดจ่ายแล้ว มีเงินจ่ายบ่
โอ้ยข่อยคือบ่มีเงินจ่ายเนาะ
อ้าว บ่มีกำนันเทศสิมาทวงเองเด้
ข่อยคือบ่มีเงินจ่ายล่ะข่อยยังหาว่าทันได้อยู่
อ้าวกำหนดกำหนดจ่ายมันสิ้นเดือนนี้บ่แม่นติ
ข่อยบ่มีเงินจ่ายขอผ่อนผันไปอีกได้บ่เดือนหน้าได้บ่เดี๋ยวข่อยเอาให้ บอกพ่อใหญ่เทพได้บ่เทพได้บ่พ่อจั่งมาเอานำข่อย มื้ออื่นว่าซั้นก็เดือนหน้าก็ได้ ถามให้ข่อยแหน่ โอ้ย ปวดเอวเด้
โอเค ได้ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมาอื่นตอนแรงเพิ่นสิมาโอเคบอ
โอเค
you know โอเค ไป
โอ้ย จักสิหาทางใดมาให้ งัวก็ขายไปตั้งสองตัวก็บ่พอ หรือว่าต้องขายที่ดิน โอ้ ชีวิตข้อยมันอุกอั่งจักสิเฮ็ดแนวใดวะนี่
บัวผานแกอยู่บ้านไหมแกทำไอ
กวาดเรือนอยู่จ้าผู้ใหญ่เทพหวัดดีจ้า คือพากันมาหลายแท้น้อ
อืม ก็บอกหลายวันแล้วนี่นะไอ้สามหมื่นที่วัดซื้อไอ้ซื้อไอ้โทรศัพท์ใหญ่ ๆ ให้ลูกนะ
โอ้ย ลูกข้อยมันก็บอกยาก บอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดช่วย ควายข้อยก็ขายไปหลายโตแล้วทันได้มีเงินให้เจ้าอยู่
ก็บอกตามนัดกันได้ว่านะให้ลูกน้องมาทวงก็ไม่เห็นได้เรื่องอะไรก็เลยมาเอง
เงินมันหลายโพด ข้อยบ่ทันมีเทื่อ นอกจากข้อยสิขายเรือนหลังนี้ยกให้เจ้าพู้นแหล้ว แล้วเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด ข้อยบ่ทันมีเทื่อ
แกก็รู้ได้ว่าคนที่ไปจ่ายนี่ฉันต้องโดนอะไร ฉันไม่ได้โหดหรอกแต่ว่าก็ข้อตกลงกันนะก็คุยกันแล้วเนาะ
ข้อยบ่มีอีหลีจ้าพ่อใหญ่เทพ อย่าเฮ็ดข้อยเลยอ้าอย่าเฮ็ดข้อย
โอ้ย โอ้ย
ไปเจอกันใหม่เด้อ
โอเค
หนาพ่อกันไหม
ก่อนเด้อบ๊ายบายกลับบ้านดีๆเด้อ เอาแม่เฮ็ดหยังนี่เดิน เจ้าตายวะอีแม่ อีแม่ก็ตายไว้เนี่ยไอ้เฮ็ดเจ้า เอามันไม่เลือดเอาเอ้ยนี่แม่ก็ตายแล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ โอ้ยแล้วไผสิหาตังค์ให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ นั่งกอดคอเหล้าขาวรู้สึกผิดอีหลีบ่น่าผลาญอีแม่เลย ข้อยขอโทษหลายๆที่เฮ็ดให้แม่ตาย ถ้าข้อยบ่ขอตังค์แม่ซื้อ iPad แม่อีแม่ก็บ่ตายอยู่ดีดอกน้องของขายงัวขายเรือนแล้วก็มาทวงหนี้เขาก็ขายอีแม่ตาย